สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ คนละไม้คนละมือพบกับผมชีวานนท์พรรัตนิกุล ผู้แทนคนพิการนะครับสำหรับรายการคนละไม้คนละมือเป็นรายการเชิงสร้างสรรค์สังคม รวมถึงเป็นกระบอกเสียงสำคัญเพื่อช่วยเหลือ คนยากไร้คนด้อยโอกาสและพี่น้องประชาชนคนพิการที่จะเป็นสารส่งต่อให้กับประชาชน ที่ยังไม่ทราบข่าวในการเข้าถึงความลำบากความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ยากไร้รวมถึงคนพิการวันนี้ครับรายการคนละไม้คนละมือของเราจะเป็นตัวแทนและกระบอกเสียงที่จะเป็นสารส่งให้ถึงกับพี่น้องประชาชนได้ทราบกันต่อไป สำหรับวันนี้ครับเราลงพื้นที่มายังวัดนาบุญจังหวัดปทุมธานีเนื่องด้วยอะไรครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกสี่ ช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มที่ผ่านมา เราได้ทราบข่าว ว่ามีการสูญเสีย ที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนพิการคนหนึ่งนั่นคือ มีน้องสุภาพสตรีเป็นนักศึกษาอาชีวะ ของจังหวัดปทุมธานี ได้เดินทางฝั่งไปอีกถนนหนึ่งนะครับของ วิทยาลัยเพื่อที่จะไปซื้ออาหารและน้ำดื่มนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับเข้ามาหอพัก แต่ด้วยโชคชะตาที่เคราะห์ร้ายกรรมซัดน้องเป็นคนพิการ ทางขาไม่สามารถเดินหรือวิ่งได้โดยสะดวก จึงมีการเดินที่ล่าช้า และวันนั้นน้องใช้เส้นทางผ่านมายังทางม้าลายที่อยู่หน้าวิทยาลัย สุดท้ายแล้ว น้อง ถูกรถกระบะชนเข้าอย่างเต็มแรงทำให้น้องต้อง เสียชีวิตทันทีนะครับสำหรับวันนี้เป็นข่าวที่สร้างความเสียใจให้กับพวกเราพี่น้องประชาชนคนพิการเป็นอย่างมากนะครับวันนี้เราจึงลงพื้นที่มา เพื่อที่จะมาได้รับฟังปัญหานะครับจากครอบครัวของผู้เสียชีวิตเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป เชิญติดตามผมมาได้เลยครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ลงพื้นที่นะครับมาที่วัดนาบุญแล้วก็วันนี้เราอยู่กับแขกผู้มีเกียรติเป็นผู้นำคนพิการที่มีจิตใจอาสาและให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพิการเรามาพบกับท่านอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็สำหรับวันนี้ครับอาจารย์เรา อพอแจ้งเหตุไปที่อาจารย์นะครับว่า มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับพี่น้องคนพิการเราเป็นสุภาพสตรีและอยู่กำลังช่วงวัยศึกษานะครับพออาจารย์ทราบข่าวปุ๊บอาจารย์มีความรู้สึกอย่างไรครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
ในเบื้องต้นนะครับ หลังจากทราบข่าวปั๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา หดหู่นะครับ เราหดหู่เราอยากให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้าย วันนี้หลังจากที่ผมทราบข่าวนะครับ ผมก็เดินทาง มาพร้อมกับท่านนายกเดี่ยวนะครับ เพื่อที่จะเข้ามา ดูแลให้คำปรึกษา และก็ให้การปลอบใจ ผู้เสียหายนะครับ ว่าผู้เสียหาย เป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหว อันนี้และ เดินทางข้ามถนนและเกิดอุบัติเหตุนะครับ ต้องถามว่า เพราะเหตุใดหน้า มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ถึงไม่มีแสงสว่าง แล้วเพราะเหตุใด ถึงเกิดอุบัติเหตุตรงนี้ได้นะครับ เราต้อง ลงมาช่วยเหลือลงมาให้คำปรึกษา ด้านกฎหมาย ด้านการ เรียกร้องค่าสินไหม แล้วก็ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น เหมือนที่เรากำลังไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับและเมื่อสักครู่นี้ครับที่เราได้ไปพูดคุยนะครับกับคุณแม่ของน้องที่ สูญเสียนะครับท่านได้ฟังเรื่องราวความเป็นอยู่ชีวิตนะครับตั้งแต่น้องเกิดมาจนถึงปัจจุบันแล้วจนต้องมาประสบอุบัติเหตุสูญเสียชีวิตเนี่ย ความ เป็นอยู่ที่ท่านอาจารย์ณรงค์ได้ฟังท่านรู้สึกมันสะท้อนอะไรกับมุมมองของที่ อาจารย์เลยมีแนวความคิดอยากจะช่วยเหลือคนพิการให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นบ้างไหมครับ
ในเบื้องต้นนะครับ เราก็ต้องมองว่าเรามีความเห็นใจแล้วก็สงสารน้องเขาและน้องเขามีลูกหนึ่งคนนะครับ น้องเขายังไม่ยอมแพ้ต่อชีวิต น้องเขายังตั้งใจเรียนหนังสือ
ครับ
น้องเขา เพื่อที่จะได้ให้มีอาชีพมีงานทำออกมาดูแลครอบครัวนะครับ ทีนี้ ในส่วนของสมาคมเรามองถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ไปข้างหน้าอีก
อืมครับ
ก็คือว่าเรามองว่าเคสนี้น่าจะต้องเป็นเคสสุดท้าย
อืม
สำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนน เพราะว่า สิ่งอำนวยความสะดวกกับคนพิการเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ
ครับ
ที่สุด ผมฝากไปถึง รัฐบาลนะครับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับอย่างเช่นจังหวัดปทุมธานีและก็ทุกๆที่ในประเทศไทยคุณออกแบบถนนหนทาง นะครับคุณ สร้าง ขนส่งมวลชนคุณทำโครงการอะไรก็แล้วแต่ขอให้นึกถึงเราคนพิการด้วยขอให้คุณตระหนักว่าเราคนพิการเป็นส่วนหนึ่งในสังคมและคนพิการยังมีตัวตนขอให้คุณนึกถึงพวกเราด้วยครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราได้พาท่านอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์นายกสมาคม คนพิการภาคตะวันออกนะครับได้ลงมายังพื้นที่จริงนะครับวันนี้จากสภาพนะครับอาจารย์เวลานี้ใกล้เคียงกับเวลาที่เกิดเหตุเป็นอย่างมากอาจารย์เห็นจากสภาพการจราจรแล้วก็ในเรื่องของสัญญาณไฟไฟส่องสว่างเนี่ยอาจารย์คิดว่า ถ้าเป็นอาจารย์เดินข้ามเนี่ย อาจารย์น่าจะมีความปลอดภัยในชีวิตมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ครับถ้าเป็นผมเองนะครับจากสภาพตรงนี้นะจากสภาพตรงนี้ ไฟแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับอันที่หนึ่งแล้วก็ไม่มีสะพานลอยทั้งที่ตรงนี้เป็นหน้า
ครับ ครับ
โรงเรียน
ครับผม
นะครับไฟแสงสว่างทราบถามจากรปภมาว่าเขาเปิดกันดวงเว้นดวงสลับกันไป
อื ม
นะฮะทำให้วันนั้นที่เกิดเหตุเนี่ยน้องเขาตรงนี้ไฟปิดนะครับ
ครับ
สภาพรถวิ่งมาเร็วมากนะครับเพราะถนนเส้นนี้มันโล่งถ้าหากเป็นผมเองหากได้ข้ามถนนเส้นนี้ผมต้องเข้าใจว่า ผมไม่สามารถจะไปข้ามถึงฝั่งนั้นหรือไม่
อืม
แล้วอาจจะข้ามกลับมาได้ได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับต้องบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่จุดเกิดเหตุที่อันตรายมากทั้งที่เป็นโรงเป็นหน้าโรงเรียนแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามโน้นนะฮะจะมีชุมชนอยู่จะมีชุมชนสังเกตผมมายืนอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งจะมีคนเดินข้ามไปข้ามมา
ครับ อ๋อ ครับ
เยอะพอสมควร
ครับ
นะครับ ทางม้าลายเองก็สีก็ไม่ชัดแล้วก็จางแล้วนะครับ
อืม ครับ
ยังไงก็ฝากให้ท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองลงมาดูจุดเกิดนี้ด้วยอย่างเร่งด่วนด้วยครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ณรงค์นะครับที่วันนี้ได้ลงพื้นที่มาร่วมกับทางทีมงานเราและวันนี้นะครับที่สำคัญเป็นไปไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณนะครับทีมงานของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับที่วันนั้นอยู่ณจุดเกิดเหตุวันนั้นครับ เป็นเวลากี่โมงครับที่เราได้ทราบเหตุและได้ทราบเหตุจากทางไหนครับผม
ที่ได้รับแจ้งก็คือจากศูนย์วิทยุนะครับ ก็คือว่าแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
ครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ครับผม
ครับผมประมาณสามทุ่มสี่สิบครับผม พอมาถึงที่เกิดเหตุปุ๊บก็สภาพน้องเขาก็คือ
เกิดเหตุ
ยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วครับผม
อืมก็คือจากประสบการณ์เราเรามองแล้วว่าน้องผู้หญิงสุภาพสตรีน่าจะเสียชีวิตตอนนั้นทราบไหมครับว่าน้องเขาเป็นคนพิการขาพิการเป็น
เสียชีวิตแน่ครับผม อ่ายังไม่ทราบครับผม
อ๋อยังไม่ทราบด้วยใช่ไหมครับความสว่างหรือ
ครับผม
ความมืดก็ประมาณนี้เลยไหมครับ
ประมาณนี้ครับผมเพราะว่าวันนั้นมีฝนตกด้วยครับผม
ฝนตกด้วยนะครับ แล้วสถานที่ตรงนี้ครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมครับ
เส้นนี้ก็คือถ้าเส้นนี้นะฮะเส้นนี้บ่อยครับผม
ถ้าเราจะให้มีการคนละไม้คนละมือโดยการร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐที่ทางรายการเราจะเป็นหน่วยงานกลางและประสานงานนะครับถ้าเป็นไปได้เราอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมในจุดที่จะเป็นการเดินทางระหว่างจากฝั่งตรงนี้ไปฝั่งนู้นเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับ
อืมถ้าตรงนี้แหละครับถ้าตรงนี้เป็นหน้าอาชีวะผมว่าน่าจะมีสะพานลอยสักหน่อยคงจะปลอดภัยกว่าครับผม
ถ้าเราอยากจะฝากได้ น่าจะมีสะพานลอยนะครับอย่างที่นำเรียนนะครับว่าวันนี้เราก็ลงมายังพื้นที่เกิดเหตุจริงแล้วก็สิ่งที่เรารายการคนละไม้คนละมือจะประสานงานแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่และปลอดภัยโดยในวันข้างหน้านะครับในสิ่งที่ทางท่านอาจารย์ณรงค์ไปวันเสาร์เองก็ดีนะครับรวมถึงพี่ๆจิตอาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเองก็ดีนะครับอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐนะครับมาช่วยกันดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับโดยอาจจะมีในส่วนของสะพานนะครับลอยข้าม ทางให้กับพี่น้องประชาชนภายในจังหวัดปทุมธานีนะครับวันนี้ทางรายการคนละไม้คนละมือขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆน้องๆทีมงานจิตอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับปฏิบัติหน้าที่โดยปลอดภัยนะครับผมขอบคุณมากครับผม